ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็จะมาทำเกี๊ยวนะคะ
อันนี้คืออะไรคะหมูสับ
หมูสับค่ะ
อันนี้หมูสับ
คน ไม่ต้องคนแล้ว
อันนี้แผ่นเกี๊ยว
อันนี้คือเกี๊ยวที่ทำให้เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือน้ำเปล่าน้ำสะอาด
น้ำเปล่า น้ำสะอาดนะคะ ลินมาห่อกันเลยค่ะ
ก่อนแรกต้องเอาเกี๊ยวมาทำอย่างนี้ แล้วก็มาแบมืออย่างนี้
ค่ะ
แล้วก็ให้ยายใส่
เนี่ ย เอาน้ำแตะตรงนี้ค่ะ
นี้
แล้วก็
ประกบกัน
ประกบกัน
ก็
ทางนี้ก็เอาน้ำแตะค่ะ
ใส่
เราก็จะทำเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างเงี้ย
แล้วเราค่อยๆม้วน
นี่ค่ะ
เอา
เอาแบบนี้เลย
ทำไมมันไม่แบบเนี้ย
ทำได้หลายอย่างค่ะ
ขอทำแบบนี้ค่ะดิมขอทำแบบนี้มันยากไหม
ไม่ยาก
ขอทำให้ดูหน่อยไอรินจะทำตาม
เนี่ย
แบบหมุนอะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราทำเอง
เนี่ยเอา น้ำแตะสี่ด้าน เนี่ยแล้วก็เข้าอย่างเงี้ยแล้วก็หมุน เนี่ย เฮ็ดได้หลายอย่างค่ะพี่น้อง เฮ็ดได้หลายรูป
มีกี่ลูกบ้างเหรอ
สิเฮ็ด สิเป็น
ขอลอง
สามเหลี่ยมก็ได้ เป็นกลมๆก็ได้แล้วตั้งแต่ผู้สิเฮ็ดค่ะผู้มัก
ทำไงนะ ทำไงต่อ
หรือว่าสิเฮ็ดเป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะเกี่ยว
เราอยากทำอ่ะ ทำไม่เป็น ทำอย่างนี้
เนี่ย
แล้วก็ทำอย่างนี้
ก็ ทางนี้เข้า
แล้วขอลองทำข้างนี้บ้าง เดี๋ยวแป๊บนึงนี่ทำเอง จะเลือกด้านนี้ข้างนี้เข้า
ค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็หมุน
ค่ะบีบเข้า นี่มันก็อยู่ละ แม่โชว์ดิ
ทุเรศ มันมาสวยเหรอ ขอลองทำให้หมดเลยเหรอ
ก็แล้วแต่ ก็หมดหมูนี่แหละค่ะหมดหมูนี่แหละ
เอาครึ่งหนึ่ง อ๋ออิ่มแล้ว
ค่ะ แล้วก็ถึงจะไปทอด ใส่ให้
ยายรีใส่เองยายตักก่อน อันนี้เอาหมูแบบ แค่นี้ แล้วก็ค่อยๆสองช้อนนิดนึงอีกช้อนหนึ่งใส่นิดเดียว แล้วก็ทำการเอาน้ำหยดตรงนี้ พอหยอดตรงนี้
เจาะให้น้ำ ใส่สีด้าน
แล้วก็ ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ แล้วก็
แตะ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 น้ำ
แตะ แล้วก็
แล้วก็ห่อ
ควบ
เห็ดแบบนี้ก็ได้พี่น้องคือเฮาหมก <laughs> คือเฮาหมกไอ้ บ้านเฮานี่หมกเป็ดเอ้ยหมกไก่หมกหน่อไม้บ้านเฮานี่นี่แบบนี้ เฮ็ดได้หลายแบบค่ะ อีกแบบหนึ่ง สามเหลี่ยม แล้วแต่คนมัก เฮ็ดได้หลายอย่างค่ะ เออนั่นแหละ
<laughs> ตลกอ่ะ
<laughs>
นี่เขาแอบมองอีก แบบนี้ของไอรินกินนะ
ค่ะ
ตลก
โอ้ จังฝนสิล่มมาล่ะ
แล้วก็ทำอย่างนี้เอาหมูแบนๆ
สามเหลี่ยมค่ะ
ไม่แบนก็ได้แต่ลินทำแบน
ค่ะ
ๆอ่ะแล้วค่อยๆอันนี้แล้วก็แตะน้ำ นี้ หนึ่งด้าน
ใส่สีมุม
สองด้าน สามด้าน สี่ด้าน อาจารย์อ่ะใส่สีนี้ เดี๋ยวมันตื่น แน่ตื่นแล้วนั่น หลับไปลูกที่เผา อยากกิน
เฮ็ดแบบหมกบัดนี้ แบบหมกบ้านเฮา <laughs> หลายอย่างหลายแบบ
หลับเลย หลับตอนหลับเมื่อกี้โคตรน่ารัก
นี่ก็มก บาง ของไอรีน
แล้วทำอย่างนี้ ทำยังไงอ่ะ
นี่ไงก็ทำเหมือนคุณยายทำเนี่ย
ไม่ใช่ทำแบบนี้
ก็นี่แหละนี่ เออยุงเนี่ยสี่เหลี่ยมแล้วก็ทำอย่างนี้เข้า เนี่ย หอยเข้า
อ๋อ
เนี่ยมันก็เป็นแบบนี้
ลืมใส่หมูเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวน้ำก็แห้ง
เนี่ย
ฮะ เอ้ยสองแผ่น โอ๊ย ช่างเถอะ เอาหมูออกมาดิ เนี่ยหมูมันตกเนี่ย ก็อันนี้ก็จะทำหมูแบนๆอีกครั้งหนึ่ง พอหมูแบนแล้วแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่น้ำอีกนิดหน่อย เพราะว่าลมมันเย็น
อากาศกำลังดี
เกิน
ลมเย็นๆค่ะ
แล้วก็ทำอย่างนี้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ลมเย็นๆหลังบ้าน
ทำอย่างนี้ แล้วก็ ทำแบบนี้ ก็ ทำ อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะอย่างนั้นแหละ
แล้วก็เอาไปทอด
ค่ะเดี๋ยวค่อยจะทำเสร็จแล้วไปเอาทอดไปทอดกัน
เย็นๆ
พอแล้ว
นิดเดียวเอ้ย หยิบมาเลย
<laughs>
อันนี้ชิ้นอะไรกิน แล้วก็ ชึบชึบ ประกอบการเสร็จแล้ว แล้วก็ ทำอย่างนี้ ทุกคน ทำแบบนี้ดีกว่า
อ๋อสามเหลี่ยมเหรอคะ
ใช่
สามเหลี่ยมก็ได้
เสมอ
เนี่ยถ้าสามเหลี่ยมก็ทำอย่างนี้ ลูบลงมา เนี่ยเหลืออันนึงไอรีนทำ เสียงเขียดจะหน้าห้องพี่น้องแอ๊กแอ๊กแอ๊กอยู่หลังบ้าน บ้านติดทงหน้า
หมูหยอง
นะ ยังมาแรงมาก เขียดห้องแอ๊ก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  ฝนตกแห้งเนาะช่วง2-3 มื้อน้องหัน ตกซุมื้อ มีมื้อนี่แหละสิแจ้งออกมาเนี่ย บีบให้มันแน่นๆค่ะ
แล้วก็จะม้วน
เสร็จแล้วค่ะ เกี๊ยวเราก็เสร็จแล้ว นี่ค่ะ หน้าตา หลายอย่างหลายแบบ สามเหลี่ยมก็มี เป็นหมกก็มีพี่น้อง <laughs> เอาเดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ เดี๋ยวไปทอดกันเนาะ ตั้งกระทะแล้วค่ะ ใส่น้ำมันแล้วเรียบร้อย น้ำมันเดือดแล้วก็สิเอาลงไปทอดแล้วค่ะ เกี๊ยว ทอดเกี๊ยว ทอดเกี๊ยว ถ้าให้น้ำมันเดือดแป๊บนึง ที่เฮาทอดว่างหัน ตักใส่กระชอน ให้มันสะเด็ดน้ำมันกันค่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิมาทอดไอ้ตัวที่เหลือนี่ค่ะ
ทอดเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ กะทอดแล้วล่ะค่ะ ที่ห่อเมื่อกี้อะ ที่ห่อว่างหันนะ กับไอรีนน่ะ เนี่ย อันนี้สามเหลี่ยม <laughs> อันนี้สามเหลี่ยม ลองชิมดูไอรีน อันนี้น้ำจิ้มบ๊วยค่ะ มาค่ะพี่น้อง มากินนำกัน เอาน้ำจิ้มบ๊วย อร่อย กรอบกรอบ หมูอยู่ทางไหน อร่อยไหมคะ อร่อยจนพูดไม่ออกเลยใช่ไหม
อร่อย แอบมองอยู่ภูเขา
ไม่เอาดินห่อ
ไหน <laughs>
<laughs> หมูเฮีย อร่อยมาก กรอบๆค่ะ
ลืมใส่ไหมอ่ะ
เออ <laughs> ลืม
ไม่ต้องใส่หรอก
อร่อยอร่อย กรอบเลยขนาดพี่น้อง
ไอรินทำ
กินไปฟังเสียงเขียดจะหน้าห้องไปอีกแอ๊กอีกแอ๊ก บรรยากาศยามแลง นี่วะ
หมูหยอง
แบบสามเหลี่ยมก็อร่อย
ยังไม่เอาละ ขอไปกินน้ำก่อนแป๊บนึง เขา
ยุ่งจะเริ่มมากคือน้องเลยยุ่งมาแรง แต่ลมตก มา ยุง ค่ะ ลินขึ้นไปกินน้ำบ่พี่น้อง เพิ่นอิ่มแล้วติ ตะเว็นกำลังตกดิน ยุงก็กำลังมา ห้องฮ้อน ทอดแล้วใหม่ๆ มันก็ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนไอ้หมูนี่ ข้างในหมูนี่ฮ้อน
กินไม่ได้ลูก กินได้
กินไปลูบยุงไปได้พี่น้องเนี่ยนะ ยุงเริ่มมา
กินได้ไงอะ ยาย
เอา คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้กันเด้อค่ะ ยุงอาละวาดแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องยายอ้วนชวนกินแซ่บๆ เด้อค่ะ ไอรีนกับยายจิ๋มก็สิหาเมนูแปลกๆ ใหม่ๆ มาสู่พี่สู่น้องได้เบิ่งค่ะ สิได้กินแซ่บๆ ไปนำกัน สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย